สวัสดีครับวันนี้ช่างเอก็จะพามา test หม้อน็อก ปลานะครับ 1 แอมป์นะครับ รุ่นนี้ ดูครับ ไฟออกนะครับ 241 โวลต์นะครับ ออกเต็มนะครับ ตายทุกปลาครับ อยู่ทุกปลาครับ นี่ครับ ไฟออกแรงๆเลยนะฮะ นี่ครับ ไม่มีย้อมแมวไม่มีนี่นะครับ คือไฟออกเต็มนะครับ รุ่นนี้รุ่นพิเศษนะครับ 1 แอมป์พิเศษ 950 บาทนะครับ 950 บาท รวมส่งนะครับ ไม่มีปลายทางนะครับ รุ่นนี้อยู่ทุกปลาครับ จะกบจะปลาไหลจะอะไรอยู่หมดนะครับ ไฟออกเต็มนะครับ แล้วก็ รุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นปรับปรุงพิเศษนะครับ 950 บาทรวมส่งนะครับ ตกน้ำหม้อตกน้ำเอาขึ้นมาค้างไว้บนบก 10 นาทีใช้ต่อได้นะครับ แต่ว่าช่วงที่ตกน้ำห้ามกดนะครับ พอหม้อตกน้ำปุ๊บ หรือว่าเราลื่นล้มหม้อจมน้ำนะครับ ให้เอามาขึ้นมาไว้บนบก 10 นาทีนะครับ ให้แห้งให้หมาดนะครับ ใช้งานต่อได้เลยครับ รุ่นนี้นะครับ เราปรับปรุงพิเศษมาให้ลูกค้านะครับ ก็คือทนนะครับ ใช้ยาวๆ แรงมากครับตัวนี้ ของเราไม่มีย้อมแมวครับ ไม่มีไฟออก100กว่าโวลต์90 โวลต์ไม่มีนะครับ อันนี้ออกเต็มนะครับ นี่ครับ200กว่าโวลต์เลยฮะตัวนี้ นี่ครับ ตอนนี้แบตอ่อนแล้วนะครับ แบตอ่อนก็ไฟจะลดตามแบตนะครับ ไฟจะลดตามแบตนะครับตัวนี้ โอเคครับ ใครอยากสั่งซื้อก็ติดต่อเข้ามานะครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งช่องทางไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ ติดต่อ ย้ำนะครับ ไม่มีปลายทางนะครับ เราจัดส่งให้กับขนส่งใหม่นะครับ 3 วันถึงนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่เหนือสุดใต้สุด 3 วันถึงครับ เราปรับปรุงเราหาขนส่งที่ดีได้แล้วนะครับ ระบบการจัดการของเราก็ ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ใครอยากสั่งอยากอะไรก็ โทรสั่งได้นะครับ อันนี้เป็นรุ่น 1 แอมป์นะครับ รุ่น 2 แอมป์เราก็มีนะครับ 2 แอมป์ไฟจะออกอยู่ 300 โวลต์นะครับ อันนั้นน็อกน้ำลึกได้ 2 เมตรนะครับ ไอ้นี่ 1 แอมป์นี่น็อกน้ำลึกได้ เมตร20นะครับ สบายสบายนะครับ อยู่ทุกปลาครับ สูตรนี้ปลาลอยนะครับ เราปรับปรุงให้เรียบร้อยแล้วปลาลอยนะครับ ไม่ต้องไปคว้าใต้น้ำไม่ต้องไป อะไรนะครับ คือปลาลอยเอา สวิงหรืออะไรเอาที่ตักได้เลยนะครับ ของเราหม้อเรา ปรับปรุงเพื่อลูกค้านะครับ ใช้งานสะดวกสบาย ตกน้ำก็เอาขึ้นมาค้างไว้ 10 นาทีก็ใช้งานต่อได้เลยครับ ของเรา โอเคครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ใครอยากสนใจสั่งซื้อก็ ผมทิ้งเบอร์ติดต่อไว้ที่ใต้คลิปนะครับ โอเคครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ